ได้กี่ตัว
สองพันเก้า เออเดี๋ยวไปสั่งพัน เอาไปสั่งพอกันนอกทำล่ำก็นั่งกับคิดเห็น
ไอ้นี่มันเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
ไม่ได้หามขึ้นไปเนี่ย
ถ้าเป็นปลาเบิ้
พี่จุดก็ไปแหละว่าไป
มันได้พวกคำเหมือนเราปะไหน
ไหน
ยัง
เออกันน่าก็ฮอตตอดหายไปก็ก็ก็สังหายสิบเอ็ดโมงเลยไปเอาซุป
เอาดิเจ๊ที่เราเปิดเอาเหวซื้อดิ
คืนนี้กันคืนนี้พ่อหาพี่กับมา
เนาะ ที่ไหนเนี่ย
มันก็บ่ฮู้มันบ่ามันเป็นคนสมบ่สมประกอบนะจ๊ะศพก็บ่มีฟ้าหูสิบก็บ่มีโอ้ ที่บ่ได้นะ
แล้วที่เฮียนะ
ครับที่ว่าห้าร้อย
ตรงนี้นะแต่นี่นี่เฮียนะผมเอาเลยเฮียสีแดงนี่
ได้ได้
ปลาสะดุ้ง
ได้ ตก
เนาะได้อยู่เนาะเออ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ละ
ผมมาหอม
ก่าวขึ้นจากปืนมาที่หวันแหก็หิมตายแล้ว ตาย
ได้ละเชียร์ได้กันคุณน้องไหนเพื่อนเพื่อนคุณน้องเฟซ เจ็ดสิบ จำคนนี้กันนะ
สี่สิบค่ะ